สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมานำเสนอแนวทาง ตำลาวอีกหนึ่งชุดครับผมที่เด็ดสี่สำนักคือกันครับเพราะว่าจะเป็น ทีเด็ดย่าน้อยครับผมเด่นไม่พลาด สอสวนยางครับผม พี่ประกายและพ่อจ่อยครับพี่น้องเนาะครับสี่สำนักนี้ก็ถือว่าเด็ดคือกันครับเพิ่นส่งมาให้เก่ามาเชียร์กะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับมื้ออื่นก็จะมาร่วมเซียนนำกันครับผมพร้อมกับชุดสรุปเป็น ที่เด็ดให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นำครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ไปรับชมรับฟัง ตำลาวในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับสี่สำนักในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม ต่อจากคลิปร่วมเซียน หรือว่าสี่สำนักพอหลัดพาวเด่นดันดีเก่ามาเชียร์ สูตรนำเชียร์ก็จะเป็น ตำลาวสี่สำนักมี สอสวนยางครับผมสอสวนยาง ย่าน้อย ครับพี่น้องพี่ประกายได้ครับผมแล้วก็พ่อจ่อยครับผม ครับ สำหรับตัวเด่นของสอสวนยางก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะว่าหันก็ มาเป็นคูทางครับผมทั้งเจ็ดทั้งเก้า ครับชนเก้านี่ก็คือเอาพอ อ่าเอาพอสอสวนยางนี่แล้วก็ย่าน้อยแล้วก็ หนูนำทิพย์ครับผม ครับหนูนำทิพย์ชนเก่าน้ำเชี่ยก็เลยเขียนเก่านะครับพี่น้องเนาะครับ ที่มาของชนเก้า งวดนี้ครับผม สอสวนยางได้เจ็ดแปดศูนย์ครับผมเจ็ดแปดศูนย์ครับพี่น้องเนาะเจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ ครับ ว่าหันนี้ครับผมชนกันเก้า ย่าน้อยว่าหันได้เก้าศูนย์หนึ่งงวดนี้ได้ สี่ห้าหกครับผมสี่ห้าหก สี่ห้าหก นานๆตั้งแต่ก็มีนะครับผมที่ย่าน้อยกับสอสวนยางเพิ่น วิ่นกันครับพี่น้องเนาะสองสำนัก เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็ สี่ห้าหกครับผม ย่าน้อยและสอสวนยาง ว่าหันรู้สึกว่าส้นเก่ากันครับ นี่ครับ งวดนี้ ไม่ชนกันเด้อครับผมไม่ชนกัน เดี๋ยวความฝันน้ำเชี่ยเดี๋ยว ถ้าน้ำเชี่ย บ่ติดธุระก็จะได้มาเว้าอยู่ครับผมคงจะเป็นคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะครับ เอาพี่ประกายครับผม ให้ล่างขึ้นบนตรงๆเลยครับผมเก้าแปด งวดนี้เพิ่นให้ตะเลขล่างได้อครับพี่น้องเลขล่างกับกันบนไว้นำครับว่าหันเพิ่นก็ เข้าไปบนครับ หลักร้อยเจ็ดกับเก้า เน้นเก้าลูดเลยครับพี่น้องเนาะสิบล่างห้ากับหกประกบคู่ ห้าเจ็ดห้าเก้าหกเจ็ดหกเก้าเน้น ห้าเก้าและหกเก้ากันบนด้วยเด้อครับผมครับเพื่อไปบน เนี่ยครับ พี่ประกาย ต่อมาพ่อจ่อยครับผม ว่าหันพ่อจ่อยผาดเลขดับเด้อครับผมครับ ดับสามเจ็ดเจ็ดสามครับพี่น้องเนาะมาเลยครับผมสามเจ็ดเจ็ดสาม แต่ว่าตัวเด่นแปดเพิ่นมาครับพี่น้องเนาะเลขออกเก้าแปด งวดนี้เด่นสี่กับห้าเน้นสี่ได้ครับผมว่าหันเน้นแปด ครับ สองตัวบนล่างพ่อจ่อยให้สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เน้นสี่เก้าครับผม กันเก้าสามสี่สี่และหนึ่งหนึ่ง เลขดับบนล่างได้ครับผมมากะเอาครับพี่น้องเนาะวางหันเจ็ดสามสามเจ็ด ครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับผม เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขในคลิปนี้ได้ครับพี่น้องครับ พ่อจ่อย แล้วก็ แนวทางของสอสวนยางย่าน้อยพี่ประกายครับ สี่กับห้าครับพี่น้องว่าหันเข่าแปด เนี่ยครับ เทียบใส่กัน ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทาง ตำลาวทีเด็ดครับเพราะว่าจะเป็นย่าน้อยครับพี่น้องพี่ก็จะเห็นผลงานของเพิ่น สอสวนยางสิครับผมครับ แล้วก็พี่ประกายครับจัดให้ตารางอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะแต่ว่ากับการบนไว้นำ พ่อจ่อยเลขเด่นครับผมหรือว่าเลขดับครับว่างานเพิ่นดับบ่อยู่ครับผมครับเป็นที่น่าเสียดายครับกับมีเขามีรุดมีผาดเป็นธรรมดาครับพี่น้องเนาะ กะมักกะเอาเด้อครับผมเลขดับของเพิ่นครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวอีก ทีเด็ดสี่สำนักคือกันครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชี่ยพารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันตำลาวสองทุ่มครึ่งห้าธันวาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชม โทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอาศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่น ไอดี
ค่ะ
ไลน์ได้ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัดสบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่น ลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาน้ำเชียบ่มีโปรอะค่ะ น้ำเชียก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า
ครับ
เอ่อ มันเป็นครีมสบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่น
เอ่อ น้ำเชียก็สิลดให้ เอฟ ซี ก็บ่ได้เนาะค่ะ บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยเอ่อสิลดสบู่ให้ลูกค้า
แม่น จัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะสอบถามได้ครับพี่น้องเนาะ ในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมาตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ เอ่อ สบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อใส
แม่น เกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ใสออก
ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชียเอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่ามันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชีย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับ ก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่าใส่ตัวนี้เวลาใดอ่าเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะ ทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้งแล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราได้เถา
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่างยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
อ่าน้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชมเอาครีมตัวนี้ก็มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะนี่ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ครับ แม่นลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับใช้ดีจริงกับไม่เชื่อกับน้ำเชื่อกับลองมาครับผม
ค่ะ ค่ะเนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ